สวัสดีค่ะกลับพบกับคุณเนยครูเกดอีกแล้วในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นำเสนอตอนเนินน้ำค่ะคุณเนย เอ๊ะเนินน้ำมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลย
อุปกรณ์สำคัญที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือแก้วค่ะ น้ำนะคะ
หลอดหยดค่ะคุณเนย
และที่สำคัญอย่าลืมถาดรองด้วยนะคะนอก
แล้วก็ยังมีเหรียญด้วยค่ะ
จากนี้ก็ยังมีเหรียญถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณเกดเอาแก้วนี้คุณเนยเอาแก้วนู้นนะคะ
โอเคค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราต้องบีบน้ำนะคะ แล้วก็หยดลงไป
ใช้หลอดหยดบีบน้ำนะคะ ให้ขึ้นมาอย่างนี้ และหยดลงไป
สังเกตที่แก้วดีๆนะคะ
ในแก้วที่มีน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ สังเกตเอ๊ะตอนนี้มันยังไม่เต็มนะคะ
สังเกตว่าเมื่อน้ำเต็มแก้วน้ำจะไหลออกมาหรือเปล่านะคะ
แต่เราต้องพยายามอย่าให้ไหลออกมานะคะ เพราะว่าเราจะสังเกตเนินน้ำได้ค่ะคุณเนย โอ้ยคุณเกดจะทำได้ไหมเนี่ย โอ้ยของคุณเกดเริ่มมาแล้วค่ะคุณเนย โอ้ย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 คุณเกดว่ารอบนี้ของคุณเกดจะต้อง ไปแล้วค่ะของคุณเกด นี่เป็นไงคะเด็กๆเห็นไหมคะ มันจะมีความโค้งๆนิดนึงนะคะหนึ่งเนินน้ำเดี๋ยวเรามาดูของคุณเนยนะคะ โอ้โหของคุณเนยก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ เนินน้ำใหญ่มากนะคะ ชั้นข้างล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นชั้นของแก้วค่ะ แต่เห็นไหมคะนูนๆข้างบนนั่นเป็นผิวน้ำค่ะ ที่นูนขึ้นมาค่ะคุณเนย ว้าวคุณเนยหยดลงไปเลยค่ะ
ว้าว
โอ้โห ว้าเนินน้ำของคุณเนยแตกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเนินน้ำแตกมันจะมีน้ำไหลออกมาค่ะ
ว้าว
นี่แต่ของคุณเนยก็ยังมีเนินน้ำสูงๆข้างบนอยู่นะคะ ต่อไปค่ะคุณเนยครูเกตอยากเห็นแบบว่าเป็นเหรียญนะคะ อยากเห็นชัดๆกว่านี้ค่ะคุณเนยทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาลองทดลองโดยหยดน้ำลงไปบนเหรียญนะคะเด็กๆค่อยๆหยดนะเราจะสังเกตว่าเมื่อน้ำนะคะหยดลงไปอยู่บนเหรียญแล้วนะคะมันจะเกิดรอยนูนๆขึ้นมา น้ำจะมีลักษณะนูนขึ้นนะคะ
นี่ไหมคะ
หยดลงไปช้าๆเบาๆ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันจะยืนอยู่บนเหรียญได้ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคะ
โดยที่มันเนี่ยจะเกาะตัวเองไว้แล้วก็นูนขึ้นมาค่ะ
มันนูนขึ้นมาเลยค่ะ ดูนะคะ เปรียบเทียบจากเหรียญที่หยดน้ำตรงนี้นะคะ กับเหรียญที่ไม่ได้หยดค่ะนี่ค่ะ
เราก็ค่อยๆหยดไปสังเกตว่าเมื่อเราหยดไปเรื่อยๆน้ำก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันก็ยังยืนอยู่บนเหรียญได้ค่ะ
ไม่ยอมตกเหรียญเลยนะคะเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะคุณเนย
สิ่งที่เรามองเห็นนะคะเราเรียกว่าเนินน้ำนั่นเองค่ะน้ำเนี่ยมันสร้างเนินขึ้นมา และเกาะตัวกันแน่นมากเลยค่ะ ไม่ยอมตกจากเหรียญ
ตกลงมาแล้วค่ะ
ตกจากเหรียญแล้วในการทดลองนะคะเด็กๆสามารถนับลองฝึกนับดูว่าเราหยดน้ำไปทั้งหมดกี่หยดนะคะ 1 2 3 4 5
เห็นไหมคะว่ามันเป็นเนินขึ้นมาแล้วค่ะ
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23โอ้โหคุณเนยได้ 23หยดแล้วนะคะ
โอ้ตั้ง23 แล้วนะคะยังไม่ยอมแตกอีกค่ะ
24 25 25
หมดเหรียญเลยค่ะไหลออกไปหมดแล้ว
ได้ 25หยดนั่นเอง
เด็กๆเป็นไงบ้างคะได้สังเกตเนินของน้ำแล้วเป็นไงบ้างคะทดลอง
คุณเนยเห็นว่านะคะเมื่อเราใส่น้ำเต็มแก้วนะคะแล้วเราใช้หลอดหยดเนี่ยหยดน้ำไปเรื่อยจะสังเกตว่าน้ำเนี่ยสามารถสูงขึ้นสูงขึ้นได้นะคะเกิดเป็นเนินอยู่บนขอบแก้วค่ะและเมื่อเราทดลองกับเหรียญนะคะก็จะพบว่าคุณเนยเนี่ยหยดไปทั้งหมด25หยดค่ะและพบว่าน้ำเนี่ยเกาะตัวกันแน่นมากเลยและก็อยู่บนเหรียญได้ค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงขึ้นเป็นนูนขึ้นมาได้ถึงเป็นเนินน้ำขึ้นมาได้เด็กๆรู้ไหมคะแล้วคุณเนยรู้ไหมคะ
คุณเนยไม่รู้เลยค่ะคุณเกดเพราะอะไรเหรอคะ
เกิดจากโมเลกุลของน้ำค่ะน้ำเห็นอย่างนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะหยิบออกมานับ1เม็ด2เม็ด3เม็ดเหมือนข้าวเหมือนทรายได้นะคะแต่ว่าน้ำนะคะมันเกาะเป็นโมเลกุลเหนียวแน่นกันมากเลยค่ะเราจึงไม่สามารถแยกเขาออกมาได้นะคะเหมือนเราจับมือกันไว้แน่นๆอยู่บนแก้วโอ๊ยดึงดึงดึงกันไว้นะคะเมื่อโมเลกุลมันเยอะจนมันล้นออกมานะคะคุณเนยมันถึงจะไหลออกมาทำให้เนินน้ำที่เราเห็นนะคะแตกไหลออกมาข้างแก้วเหมือนเมื่อกี้ที่คุณเกดให้เด็กๆสังเกตค่ะคุณเนย
คุณสมบัติของน้ำนี่เยี่ยมจริงๆเลยนะคะครูเกต
ใช่ค่ะ
สำหรับการทดลองเรื่องเนินน้ำนะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอมาให้คุณเนยคุณเกดได้ดูกันบ้างนะคะและสำหรับวันนี้คุณเนยคุณเกดก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย